ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับลุงภูไทมื้อนี้นะครับลุงภูไทก็มาอยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพี่น้อง มาอยู่หน้าสาวนะครับสาวได้หลายปีแล้วนะครับปีที่แล้วผมก็ได้หว่านข้าวใส่อยู่แต่มันหัก แล้งกลางปีนะครับก็เลยทำให้ผลผลิตได้บ่ดีนะครับ ปีนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดคะน้าเสริมขึ้นอีกนะครับปีที่แล้วก็เฮ็ด คะน้าขึ้นแต่ว่ามันเฮ็ด บ่หลายขั้นนะครับก็ทำให้น้ำไหลผ่านเร็วนะครับพี่น้อง มาปีนี้ผมก็เลยจะมาเฮ็ดคะน้าเสริมขึ้น ให้มันมีหลายๆขั้นนะครับ เพื่อที่จะให้มัน เอ่อ เก็บน้ำไว้นะครับเป็นระยะระยะไปนะครับตามที่พ่อแม่เราเคยพาเฮ็ดมานะครับ มามื้อนี้ก็มาครับรถไถเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันมาเฮ็ดคะน้ามันก็ต้องมากับรถไถคันนี้นะครับ มันสิขุด สิก้น สิเอาเสียมจกมาขุดมาปานคือสมัยพ่อสมัยแม่เฮาเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องที่เฮ็ดยากนะครับ ถามว่าเฮ็ดได้ไหมนะครับก็เฮ็ดได้อยู่นะครับพี่น้องแต่ก็มันก็ใช้เวลาเยอะนะครับใช้เวลามาก คันใช้เวลาอย่างรวดเร็วก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง เราก็ต้องใช้รถแทรกเตอร์แบบนี้นะครับมาเฮ็ดมันจังสิเฮ็ดงานได้รวดเร็วนะครับ พื้นที่ด้านหลังผมนี้นะครับก็ประมาณ เศร้ากว่าไร่นะครับพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่ในสนดทั้งหมดก็สามสิบไร่นะครับ แต่มันก็เป็นป่าเป็นดงเป็นหยังต่อหยังแน่นะครับที่ผมป้าปล่อยไว้นะครับใช้ประโยชน์อย่างอื่นนำบ่แม่นแต่เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวนะครับ ก็เลยเฮ็ด นาใส่ประมาณเศร้าไร่นะครับแต่ปีที่แล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปก็คือ มันบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นนาโน่นนะครับ ผมก็เสียดายอยู่ว่า มีที่ดินเนี่ยก็ หลายเติบอยู่นะครับแต่มันเป็น ที่ดอนนะครับหรือเป็นนาโน่นนะครับภาษาบ้านเราอื่นมันก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็บ่ค่อยได้นะครับ บริเวณ ที่ท่านผู้ชมเห็นในด้านหลังผมเนี่ยผมเคยปลูกมันก็ปลูกนะครับปลูกอ้อยก็ปลูก แต่ว่ากำไรรอดพื้นหมดทุกอย่างนะครับพี่น้อง เป็นหนี้เป็นสินมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังใช้บ่หมดนะครับ ด้วยความที่ว่า พ่อแม่บ่เคยพาเฮ็ดแต่ผมก็ฝ่าฝืนเฮ็ดลองเบิ่งนะครับโดยที่ผมเองก็บ่ค่อยมีความรู้ก็เลยเฮ็ด นะครับเฮ็ดไปมันก็บ่ประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง ก็เป็นหนี้เป็นสินมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในการ เฮ็ดคะน้าเสริมในมื้อนี้นะครับ ผมก็ยังบ่เคยเฮ็ดคือกันนะครับว่ามันแนวใด นะครับ เพราะว่าเราต้องเบิ่งทางน้ำนะครับที่มัน สิไหลเข้าไหลออกทางใดนะครับแต่แต่ปีแล้วนี่ผมก็เฮ็ดลองเบิ่งแล้วก็ ยังบ่คักนะครับ ปีนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเติม นะครับกันเป็นกั้นน้ำไว้เป็นระยะระยะไว้นะครับแต่ว่าสิกั้นถึกทางหรือบ่ก็ต้องเบิ่งเวลาน้ำมานะครับพี่น้อง ก็ลองไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับ ผมสิไถได้หรือบ่ยังบ่จักเลยครับเนี่ย เพราะว่าฝนเช้าตกมาเป็นเป็นเดือนแล้วครับ ดินก็เริ่มแห้งเริ่มหยั่งแล้วนะครับ การปานคะนานะครับพี่น้อง มันก็อยากปานยากจักหน่อยนะครับเพราะว่าดินมันแข็งแล้วนะครับ ตอนฝนตกเช้าใหม่ๆผมบ่ได้มาเฮ็ดนะครับ เคิกหันเคิกนี่เคิกไปเคิกมาเอาไปมาดินแห้งปะนะครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดยากจักหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าสภาพเป็นแบบนี้นะครับในการปานคะนานะครับเราก็ต้อง มาปานใหม่นะครับตัวนี้ อันนี้ผมจะปานเป็นแนวไว้ซื่อๆนะครับ แต่ว่าเวลาฝนตก เวลาดินมันอ่อนกว่านี้นะครับเราก็ต้องมาปานหลำใหม่อีกนะครับมาตกมาแต่งใหม่ให้มันสวยมันงามขึ้นกว่านี้นะครับ ในการปานคะนานะครับโดยเฉพาะหน้าที่เป็นหน้าโนน หรือว่าเป็นหน้าดอนแบบนี้นะครับ เราต้องดันจากทางใต้ขึ้นไปทางเทิงนะครับ ทางหัวรถไถที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือ ทางที่มันสูงนะครับ ทางหางไถโยกก็คือทางมันต่ำนะครับเราก็ต้องดันทางมันต่ำขึ้นไปหาทางมันสูง ถ้าหากว่าเราสิปานนะครับหรือเราจะดันดินทั้งสองทางมาใส่กันนี่ก็ โดยเฉพาะดินทางด้านนี้เนี่ยมันก็สิเป็น บ้านผมเอิ้นว่ามันลุบนะครับมันสิทำให้มันต่ำอยู่มองนี้มองเดียวนะครับ มันสิบ่ทั่วถึง เวลาน้ำ ฝนตกมาใส่มันก็สิมีแต่มองใกล้ๆขนาดนี่ครับ เราก็เลยต้องดันทาง ทางมาต่ำขึ้นไปหาทางมันสูงนะครับ ถ้าบ่ทางสั้นเนี่ยก็น้ำก็สิบ่ทั่วถึงนะครับอันนี้เวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำมันก็สิ เฮาปรับเฮาแต่งเฮาหยังแน่มันก็สิมาทั่วมาถึงกันนะครับ แล้วก็การป้านหรือว่าการดันคันนานะครับ ถ้าเป็นนาโนนหรือว่านาดอนแบบนี้นะครับ เฮาสิเฮ็ดให้ใหญ่ๆบ่ได้นะครับพี่น้อง น้ำบ่ถึงนะครับเฮาต้องเฮ็ดให้ ต้องทำเป็นแปลงเล็กๆนะครับ ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ถ้าทำเป็นแปลงใหญ่ๆ เป็นไร่สองไร่เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคนแถวๆบ้านผมเนาะที่ตามที่ผมเห็นพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้มาอยู่ โดยตลอดนะครับ อ่าผมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานก็ต้องทำตามที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเพราะว่า ผลงานที่เพิ่นเฮ็ดออกมานะครับ มันก็ ประจักษ์แก่สายตาเฮาแล้วนะครับเฮาก็ได้เฮ็ดได้ทำมา หลายปีแล้วนะครับพี่น้องมันก็ได้ผลที่ น่าพอใจนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคันนาคันนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับพี่น้อง ซึ่งผมก็ได้ เอารถไถดันขึ้นแล้วตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ ก็บ่ไหวไปได้พี่น้องเพราะดินมันแข็งนะครับผมก็พยายาม ถูไปไถมาอยู่นะครับ มันก็ได้ไป คันนี้นะครับประมาณ สองร้อยเมตรอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ในในในช่วงเช้านะครับ สำหรับคันนาตัวนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นไกลๆโพ้นนะครับ ความยาวของมันก็เท่ากันกับคันเมื่อตะกี้นี้นะครับ ประมาณสองร้อยเมตรคือกันนะครับ ซึ่งผมก็มาดันช่วงบ่ายๆนะครับ ถึงเวลานี้ก็ประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งตะเวนก็ สีค่ำแล้วพี่น้อง นะครับ ผมให้งานกับบ่เร็วปานใดนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ผมก็ต้องเดินทางกลับ เมื่อเฮินเมื่อซานก่อนนะครับพี่น้อง อยากงูอยากควายอยากอยากลูกอยากหลานนำนะพี่น้องครับ ก็เลยมื้อนี้ก็คงจะ ได้งานประมาณซ้ำนี้นะครับ พี่น้อง ประมาณจากสี่ร้อยเมตรนะครับมื้อนี้แต่เป็นขนาดที่บ่ใหญ่นะครับ บ่ใหญ่ปานใดนะครับนี่ประมาณ ความกว้างของ ฐานนะครับ ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ ความสูงประมาณสักสามสิบเซนประมาณนี้นะครับ ก็มื้อนี้ก็คือสิกลับเมื่อคืนเมื่อซานก่อนนะครับพี่น้องมันค่ำแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะนำเสนอ ท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ มาพบกันในคลิปต่อไปนะครับก็ถ้ามีเวลาเมื่ออื่นผมก็จะมาเฮ็ดอีกนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ